รัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
คนกระดูกหักและคนจัดฟันยิ้มได้อีกครั้ง เมื่อนักวิจัยไทยคิดค้น 2 วัสดุฉลาดทางการแพทย์ โบนเพลทวัสดุดามกระดูกคล้ายกระดูกจริง อ่อนนิ่ม ไร้สารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และลวดจัดฟันที่ช่วยลดการเจ็บปวด ลดเวลาการจัดฟันให้น้อยลง และไม่มีผลต่อรากฟันในอนาคต ติดตามกับเจ้าของรางวัล True Innovation 2011 นักสร้างสรรค์นวัตกรรมไทย ทีมวิจัย Smart Lab มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้ง
สวัสดี
สวัสดีครับ
สองท่านสวัสดี
ค่ะทั้ง
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนะฮะ
ครับ
อาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็นักวิจัยท่านหนึ่งนะฮะอาจารย์อนัก
ครับผม อนัทครับ
นะครับแล้วก็คุณภานุพงศ์นะฮะนี่ฮะกับชื่อทีมอะไร
ค่ะ
ชื่อทีมจริงๆเราใช้ชื่อว่า
ฮะ
Smart Lab ครับ
Smart Lab
ครับ เราทำ Smart Material นะฮะวัสดุฉลาด
ค่ะ อืม
ครับ
อ๋อเหรอฮะ วัสดุฉลาดแล้วก็ไปได้รางวัลมาใช่ไหมฮะ
ไปได้รางวัล True Innovation Award
จากไหนฮะอาจารย์ครับ
นะครับจาก ทาง True
ใช่ครับ
อืม
ที่จัดแข่งขัน
อ๋อ
ร่วมกับสำนักงาน
นะครับ
นี่ฮะ
นวัตกรรมครับ
True Innovation นะครับและนี่ก็ถ้วยรางวัลและนี่ก็คือผลงานใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อืม
ผลงานที่เรานำมาโชว์ครับ
วางเกะกะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวมันจะคืนกลับมา
<laughs> เยอะครับ เราจะแจกให้ฮะอันนี้ <laughs> และเอามาเยอะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เอามาเยอะครับ
เราเริ่มจากอะไรคะเริ่มจากการน้ำเลยไหมฮะ
สปริง
ไม่ใช่
อ๋อ
เอ้ยทำไมมีการน้ำด้วยนะฮะอาจารย์
เดี๋ยวมันม
ครับอ๋ออันนี้มี
ทำอะไรฮะ
ี
น้ำร้อนครับ
เดี๋ยวจะให้ภานุพงศ์เขาลองทำให้ดูนะครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดอกไม้นะครับกับ
ดู
ให้คุณจอมขวัญ
<coughs> จอมขวัญนะครับ
ต้องฉันแล้วแหละ ผู้หญิงคนเดียวบนเวที
เราใช้แค่น้ำร้อนนะครับ
น้ำร้อนนะฮะ น้ำร้อนน้ำร้อน
ต้มจากกาเมื่อกี้นี้เอง
เห็นควันไหมฮะ
ตัวนี้และอันนี้คือหนึ่งใน
อันนี้คือ
หนึ่งในวัสดุฉลาด
ผลงานวัสดุ
ครับ
ลวดป่ะฮะ
เส้นๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ นี่ฮะดูฮะ
วิตายเปรี้ยว
เป็นไงครับ
เฮ้ยโอ
กลับมาเป็นดอกไม้เลยโอ้โห
เฮ้ย
้
ขัดกันอย่างเห็นได้ชัด
ในรอบหลาย เดี๋ยวก็สะบัดน้ำร้อนใส่
เออ
เดี๋ยวนะคะคืนนี้คือก็แค่แช่ลงไปมันก็มาเป็นรูปทรงนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
เพราะโดนความร้อน
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะใช้ความร้อนเนี่ยบังคับให้โลหะเปลี่ยนรูปร่างไปมาได้
อ๋อ
ใช่
นะครับ
เหรอฮะ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ฮะวัสดุนี้ทำจากอะไรอาจารย์ฮะ
วัสดุตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วทำจากไทเทเนียมผสมกับนิกเกิลครับ คราวนี้บังเอิญมากเลยพวกนี้มันถูกค้นพบที่มันใหม่มากนะฮะมันประมาณเมื่อประมาณ50 ปีที่ผ่านมาถือว่าใหม่มากเพราะว่า
อืม
วงการนักวิจัยของกองทัพเรืออเมริกาเนี่ยเขาตอนแรกเขาค้นพบว่าเขาอยากจะทำเรือดำน้ำฮะสมัยก่อนโลหะอะไรที่กันสนิมได้อยู่ในน้ำทะเลนานๆแล้วมันไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะ
ผสมไปผสมมาเครียดโยนทิ้งมันทำไม่ได้สักทีฮะ
นึกถึงไทเทเนียมใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่าสูบบุหรี่ บุหรี่ไปโดนไอ้ตัวที่โยนทิ้งลงไปมันขยับไปขยับมา นั่นคือต้นกำเนิดของการค้นพบ
เพราะโดนความร้อนจากบุหรี่
เราเรียก ใช่ครับ
อ๋อเหรอโอ้โห
เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นโลหะผสมจำรูปนะครับ
คือไ
โลหะผสมจำรูป
ใช่ครับ shape
ทเทเนียมกับนิกเกิลจริงๆมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอามาผสมกันเป็นการค้นพบ
ใช่มันต้องผสมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะ แล้วก็ต้องมีกระบวนการในการจำรูป ผมให้มันจำเป็นอะไรก็ได้
แล้วจะกลับ ไปเป็นแบบเดิมนะ
ก็จริง ๆ ตอนนี้ คุณจอมขวัญลองขยับให้มันพังหน่อยฮะ
ขยับให้มัน
เนี่ยดึงเท่าไหร่ให้
เอาแบบรีดอย่างนี้
action
มันเท
เลยนะคะ
ไม่ต้องเยอะ
ได้
ท่าไม่ต้องเยอะท่าธรรมดาก็ได้
ไม่ต้องเยอะ เอาธรรมดา
ลองใส่ดูเลยก็ได้ครับ
แล้วก็ลองจุ่มน้ำร้อนใหม่นะครับ
จุ่มน้ำร้อนเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อ๋อดึงออกมามันก็
ไม่ได้มีตัดต่ออะไรนะคะ
นี่ฮะ
โอ้นี่ได้อีกที
ดึงขึ้นมา
โอ้
โอ้อันนี้ชัดเลย
นี่
ฮะ
ดูฉันฉลาดมากเลยอะ
ในเนี่ยโชว์กลับมา
ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ผมให้ลองให้คุณกนกลองเล่นได้ไหมครับจับตรงนี้แล้วอาจจะเล่นกับไฟนิดนึงนะครับ
อันนี้อะไรฮะ นี่อะไรฮะ
ใช้ลนนะฮะ
น้ำร้อนก็ได้หรือไฟแช็กก็ได้
โอ้ยพี่กนกชอบ
ไหน
ลองลน
เล่นกับไฟค่ะ
ดูนะฮะตอนนี้มันโค้งแบบนี้นะฮะนี่นะฮะกล้องนี้ใช่ไหมโค้งแบบนี้แล้วยังไงเอาฟัน
ผมใช้ไฟแช็กนะครับ
ฟาบเอ้ยโอ
เป็นไงฮะ
้
นี่ฮะ
ตรงเลยอ่ะ
ตรงเลยฮะ
เฮ้ย
เอาละครับคุณกนกสามารถมีทางออกในปัญหาของตัวเองได้แล้ว
มันตรงได้
เฮ้ย
จากที่
อะไร
มันยืดตรงได้โดยเจอความร้อน
มันสามารถยืดตรงได้เพียงแค่โดนความร้อนเท่านั้นใช้ไฟแช็กหนึ่งอันคุณกนกสามารถแก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้
แต่ตอนโดนความร้อนเนี่ยสิ
อันนี้
มันต้องโดนความร้อนใช่ไหมอาจารย์
ต้องโดนความร้อนครับใช่ครับ
มันถึงกลับมาเป็นแบบนี้ได้
อ๋อมันสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ
เราบังคับให้อุณหภูมิการทำงานมาอยู่ตั้งแต่-100
หมายถึงไง
องศานะครับจนกระทั่งถึง 1,000 องศา โดยเราปรับเปลี่ยนส่วนผสมแล้วก็
อ๋อ
งั้น
เงื่อนไขในการผลิต
ดังนั้นคุณกนกไม่ต้องกังวลครับ
โอ้หมายความว่า
นะไม่ต้องร้อนก็ได้ครับไม่ต้องร้อนก็ได้ครับ
37 องศาก็ทำได้ครับ
อ๋อ
ยกตัวอย่างนี้ฮะนี่ฮะดูนี่ฮะ
อ๋อ
อันนี้เสาอากาศโทรศัพท์ PCT นะครับ
ค่ะ
ผมจะทำอย่างนี้ให้ดูฮะ เนี่ยคือเราทำยังไงก็ตาม
โอ้พังพังพัง
ค่ะ
มันจะไม่มีทางงอฮะ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้
ซึ่งเสา
ครับ
PCT ก็คือวัสดุนี้เหรอคะ
ก็คือวัสดุฉลาดนี่แหละครับใช่ครับตัวนี้ที่ใช้กันอยู่
ใช่
แสดงว่ามันก็มีมานานสิคะอาจารย์
มันมีมาพอสมควรครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าการแพทย์เนี่ยมันเทคโนโลยีมันไปไกลขึ้นเรื่อยๆคนไทยเรานำเข้าวัสดุการแพทย์เยอะนะครับปีหนึ่งผมเข้าใจว่าหลายหมื่นล้านเลยครับ
อืม อืม แล้วทีนี้อันไหนครับที่บอกว่า
เนี่ยครับ
อะไรนะฮะโบนเพลทที่ใช้ในการจัดฟันอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ฮะจัดฟันเราเรียกลวดจัดฟัน
บนเพจก็คือบน
ลวดจัดฟัน
ลวดจัดฟันที่เป็นแฟชั่นสมัยใหม่เนี่ยตัว U นะฮะเขาเรียก
ฮะ
Arch Y พอดีเราได้รับความร่วมมือจากทันตแพทย์มหิดลนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราทำงานร่วมกันมาประมาณ 7-8 ปีละ
อืม
อืม
ก็คิดว่าปัจจุบันหมอฟันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเราใช้สแตนเลสฮะ
อืม
และหมอก็จะนัดไปขันให้มันตึงแล้วก็จะเจ็บ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้วทำไปสักประมาณ
อืม
3-4 ปีเนี่ยลูกศิษย์ผมทำยังไม่เสร็จสักทีเลย
ฮะ
อ่า
ปรากฏว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะ เคลื่อนที่เนี่ยจัดฟันให้เสร็จภายในปีนึงหรือประมาณปีครึ่งได้ มันต่างจาก
อ๋อ
stainless steel
เลยฮะ
ฮะมันก็คือเราเอาหลักการของไอ้ตัวโลหะจำรูปเนี่ยมาทำเป็นลวดจัดฟัน
ค่ะ
มันจะสามารถดึงให้ฟันเคลื่อนที่ได้มากกว่าลวดธรรมดาประมาณ10 เท่า
10 เท่าตัวแล้วไม่เจ็บด้วย
10 เท่าครับ
ไม่เจ็บเลย
ที่สำคัญเนี่ยจริงๆหมอฟันเขาไม่เคยบอกใครผมว่าอันนี้ผมเอามาบอกจะผิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ทำไมฮะ
คนที่จัดฟันสมัยใหม่ที่สมัยก่อนที่จัดฟันกันอยู่เนี่ย มันฟันสวยก็จริงนะครับผมก็เคยจัดตอนเด็กๆมัน
อ่า
แต่
เป็นการใช้ช่วงยืดหยุ่นของโลหะในกระชากฟันให้เคลื่อนที่
ดังนั้น
ไปข้างหน้าหรือไปข้างๆดังนั้นในเมื่อฟันสวยแล้วเนี่ยมันก็สวยจริงแต่รากฟันที่มันถูกขยับให้เคลื่อนที่แรงๆเนี่ย
อืมอืม มันคลอนใช่ไหม
มันคลอนฮะพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยฟันคนกลุ่มนี้มันจะหลุด
มีปัญหา
อ๋อเหรออ๋
รากฟันจะเสื่อม
จริง
สังเกต
อ
ป่ะคะ
แต่พัฒนาตอนนี้เทคโนโลยีก็ไปไกลนะฮะปัก
สังเกตง่ายๆครับ
จอมขวัญ
รากเทียมได้
แม่บอกแล้วไงไม่ต้องดัด
เออ
อันนี้ต้องโทษคุณแม่นะฮะจะเสียเงิน
แล้วอันนี้มันจะช่วยได้ไหม
ตัวนี้เนี่ยมันให้แรงคงที่ครับน่าสนใจมากเป็นการเคลื่อนที่ที่ให้แรงคงที่เป็นระยะเวลามากกว่าระยะทางมากกว่า10 เท่าของพวกลวดธรรมดา
ไม่กระชากรากฟัน
ไม่กระชากเลยครับ
คืออัตราเร่งไม่มากใช่ไหมคะ
เราไม่มีความเร่งครับตามหลักฟิสิกส์นี่คือ summation F เท่ากับ0
อ๋อ
โอ้งงเลย
ก็คือ
อ๋อ
จริงๆแล้วแรง
มันจะไปเรื่อยๆนิ่งๆ
คงที่ตลอด ไปเรื่อยๆ
Summation F เท่ากับ
แต่เร็วกว่า
นิ่งๆครับ
ศูนย์
10เท่าตัว
คือเคลื่อนที่ได้ไกลกว่า10 เท่าตัวฉะนั้นหมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องนัดคนไข้มาทุกเดือนละต่อ
เออ
ใช่ปกตินัดทุกเดือนใช่ไหมคะ
ไปนี้ ใช่ไหมฮะอันนี้เขาปล่อยไปเลยฮะ
อ้าว
แล้วใช้หรือยังอาจารย์ฮะมีใช้หรือยังฮะ
ตอนนี้มีใช้กันอยู่ที่ทันตแพทย์มหิดลนะครับเท่าที่ผมทราบแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้ว
แล้วราคาของมันล่ะ
ฮะ
ราคา
เราพูดถึงราคานะครับผมบอกให้ว่าลวดสมัยก่อนเส้นหนึ่งประมาณ3
ต้องแพงกว่าเดิมสิ
บาท
ฮะ
อันนี้นำเข้ามาเนี่ยจากอเมริกาจากญี่ปุ่นประมาณสัก150 ถึง 200 บาท
อืม
นะครับตัวนี้ แต่หมอจัดฟันคิดราคาเท่าเดิม
อืม
เวลาจัดฟันคน
อื
นะเพราะเขาใช้เวลาในคลินิกน้อยลงครับ
ม อ๋ออ๋อเหรอฮะ
ฮะ
ช่องขวัญยังสนุกอยู่
ไอ้น้องไปเล่นทางโน้นป่ะเขาจะคุยไปจัดฟันแล้วป่ะไป
อันนี้จัดฟัน
ขอโทษค่ะขอโทษ
เอาไปเลยป่ะ
แล้วมีที่เอามาใช้เป็นแทนกระดูกเวลาดามได้ด้วยใช่ไหมครับ
นี่ฮะตัวนี้ฮะตัวนี้เดี๋ยวพานุพงศ์
นี่ฮะ
อธิบายหน่อย
ตัวนี้เป็น bone plate
โบนเพลทนี่แหละฮะ
นี่ครับ
เราเคยทำมาตั้งแต่ประมาณ5 ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
หมอพูดกันว่าวัสดุการแพทย์ที่ฝังไปในร่างกายคนเนี่ยไม่ควรมีอะไรที่มีโอกาสทำให้เกิดการแพ้เลย
การเป็นพิษ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นพวกไอ bone plate หรือวัสดุฝังในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นพวกไทเทเนียมอลลอยฮะ
อ่า
ซึ่งข้างในมันยังคงมีพวก
วานาเดียม
สารประกอบหรือว่าพวกธาตุบางอย่างที่มีโอกาสก่อให้เกิดมะเร็งในอนาคต
ใช่
และนี่ยังไงฮะอันนี้คือ
ตัวนี้ เราผสมโดยที่ไม่มีธาตุมีพิษเลย
ใช่
ในตารางธาตุมันจะมีธาตุที่ไม่มีพิษต่อร่างกายเลยอยู่ประมาณ
อ๋อ
3-4 ธาตุ
ค่ะ
อืมอืม
นะครับเราก็จับมาผสมกันโดยใช้เทคโนโลยีของวัสดุเนี่ยวัสดุฉลาดตัวนี้เนี่ย
อืม
ทำให้มันสามารถขึ้นรูปได้แล้วมีความยืดหยุ่นสูงมาก
มีความแข็งดามได้เหมือนอย่างวัสดุเดิม
ครับแต่ความแข็งมันน้อยลงใกล้เคียงกระดูกคนเรามากขึ้น
ของเดิมอันไหนอาจารย์ฮะ
ของเดิมคือนี้ฮะของเดิมคืออันที่เห็นนะครับ
โอ้ขอดูเปรียบเทียบหน่อยค่ะ
ที่ใช้กัน
นี่ครับ
ความวาวต่างกันเชียว
อ๋อเรายังไม่ได้ขัด
ใช่ ไม่เกี่ยวกับความวาว
อันนี้เราทำเอง
ไม่อยู
อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่เต่รียมอ่ะ
กับความยืดหยุ่น
ปกติก็ดูฉลาดน้อยอยู่แล้วอ่ะ
โอ้เลย
ลองดูนะครับมันจะน้ำหนักต่างกันเลย
เนี่ยครับ มันจะเราลองยกดูครับ
น้ำหนักจอมขวัญช่างหน่อย
นี่ฮะ
โอ้ค่ะอันนี้เบากว่าเยอะ อันนี้เป็นคำตอบที่ฉลาดไหมคะของใหม่เบากว่าเยอะเลยค่ะ
ดีครับ เบากว่า
ที่อาจารย์บอกเข้ากับกระดูก
เข้ากับกระดูกได้
ธรรมชาติของคนอ้อเลยฮะ
ถูกต้องครับ เราลดค่าความยืดเขาเรียกว่าโมเดลัสความยืดหยุ่นเนี่ยใกล้เคียงกระดูกคน
แล้ว อ้าวแล้ว
นะครับ
บางคนก็คิดว่าจะดามกระดูกเนี่ยมันก็ต้องแข็งแข็งยิ่งแข็งยิ่งดี
อ๋อไม่จริงฮะ
ไม่จริงเหรอฮะ
สมมุติเราลองคิดดูถ้าเราดามกระดูกแข็งๆเรากระโดดสักทีฮะกระแทกตึ้ง ไอกระดูกที่อ่อนกว่าต้องแตกนะครับปกติ
กระดูกจริง
กระดูกจริงที่เราดามอยู่นึกออกไหมครับครับแรงมันส่งถ่ายไปที่ของที่มีความอ่อนกว่า
กระดูกจริงใช่อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อฉะนั้นวัสดุ
อ๋อ
นะฮะ
ที่จะไปช่วยดามกระดูกเนี่ยไม่ใช่เอาแข็งมากเป็นหลัก
ควรจะเหมือนกระดูกใช่ครับ
มีความ
ควรจะเหมือน
อ๋อ
ยืดหยุ่นด้วย
กระดูกควรจะมีความยืดหยุ่นได้
โอ้โห
นะฮะ
ก็คุยกันไปสิคะ
เคาะทำไม ไม่เคาะทำไม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เริ่มมีการใช้บ้างแล้วหรือยัง
อ๋อเขาห้ามเคาะเหรอคะ
ที่เคาะหันไปเพราะว่า
ปัจจุบันเนี่ย
4 ล้านครับ
อันนี้มัน
ว้าย
ฮะ
เป็น
อะไรนะอะไรนะคุณมนุพงศ์นะฮะ
อะไรนะ
ชิ้นละ4 ล้านเหรอคะ
อ๋อแหมเจ้าเนี่ย
พูดเล่นครับ
โอ้โห
คือเราขอทุนจริง
หน้าซีดเลย
จริงการวิจัยนี้เราใช้เงินมาเยอะมากครับเราขอเงินจากรัฐบาลแล้วก็ของทางส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาคิดค้น
ครับ
ค่ะ
ก็รวมๆแล้วหลายตังค์อยู่แต่พอออกมาแล้วเรารู้สึกว่างานนี้น่าจะมีอนาคตเราเลยส่งประกวดไปที่ True นะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยกำลังหาผู้สนใจเนี่ยที่จะมาเป็นนักลงทุนไทย นำตัวนี้เนี่ยเข้าไปใช้จริง
สนับสนุน
นะครับ
อ๋อนี่ฮะคือหัวใจของการได้รางวัลมาครั้งนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะมาจากอันนี้ใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าน่าจะมาจากทั้งสองตัวเพราะว่าเราเอาลวดจัดฟันกับตัวดามกระดูกเนี่ยมาแข่งขันนะครับแล้วสองตัวนี้เนี่ยมันช่วยที่ผมว่าแรงบันดาลใจคือทำไงให้คนไทยเราได้ใช้ของดีๆแล้วก็มีราคาถูก
น้ำมันไม่ร้อน
นะครับ
แล้วก็ได้ผล
แล้วก็ได้ผลแล้วก็ที่สำคัญคือ วิทยาศาสตร์ของเมืองไทยเนี่ยจะได้สู้กับต่างประเทศเขาได้
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
นี่นะฮะ
ปกติไอ้วัสดุแบบนี้มันใช้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้หลายครั้ง
เดี๋ยว
นี่
ไหมครับ
คุณพานุพงศ์เดี๋ยวคุณทำอะไรคุณช่วยบอก
อะไร
แป๊บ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 
ดิฉันด้วยค่ะ
นี่อะไรฮะนี่จะทำ
นึง
เพราะว่าของ
อะไรครับ
ลิซ่าจะได้ช่วยค่ะฟิลิป
คุณจอมขวัญเริ่มไม่งอแล้วครับเล่นไปเล่นมา
ไม่ตอนแรกดิฉันก็
น้ำมันเริ่มไม่ร้อนฮะ
หันมาเพราะ
อ๋
น้ำมันเริ่มไม่ร้อน
ว่าน้ำไม่ร้อนอ๋อ
อรอดตัวไปจอมขวัญ
น้ำมันเลยไม่ร้อน
นี่จะทำอะไรฮะ
หลายตังค์ด้วย
เดี๋ยวเลยจะโชว์อันอื่นให้ดูหน่อยครับ
ให้ดูของเล่นใหม่ที่เราทำจากวัสดุฉลาดเหมือนกัน
เทน้ำร้อนลงไปใน
เทน้ำลงไปนะฮะ
ภาชนะพลาสติกอันเล็กๆนี่นะฮะ
มีลวดเส้นเล็กๆอยู่เห็นไหมฮะนี่คล้องอยู่ที่รอกนะฮะ
อ๋อนี่
เฮ้ยมัน
ผมไม่ได้ติดมอเตอร์ไว้ข้างหลังนะครับดูนะฮะ
อุ้ย
มันจะยังไง
น้ำมันไม่ร้อนป่ะครับ
น้ำมันร้อนไหมครับ
มันจะทำอะไร
เดี๋ยวนะฮะ
มันจะหมุนได้เหรอครับ
น้ำมันไม่ร้อน
น้ำมันไม่ร้อนแล้ว
อ่ะ
แต่เมื่อสักครู่นี้มัน
สังเกต
move เองนะ
มันจะหมุนได้ฮะ
มันหมุนเองนะ
มันจะหมุนได้
น้ำร้อนไปป่ะน้อยไปไหมฮะเทอีกหน่อยไหมฮะ
โอเค
น้ำมัน
น้ำมันอุณหภูมิมันไม่ถึงแล้วเนาะ
น้ำต้องน้อยๆครับ
น้ำไม่ร้อน
เพราะห้องส่งเราอุณหภูมิเย็นมากท่านผู้ชมฮะ
ใช้ผู้หญิงฮอตแทนได้ไหมคะ
ใครอ่ะ
ต้องมายืนใกล้ๆครับ
ทำไมวันนี้โดนเยอะวะ
ถ้าน้ำร้อนเนี่ยมันจะหมุนใช่ไหมฮะ
คือปกติถ้าเราเอาน้ำร้อนใส่เนี่ยไอ้ลวดตัวนี้นะฮะจะมีการหมุน
ใช่ครับ
อ่
เกิดขึ้นเนื่องจาก
อ๋
าค่ะ
ว่า เราให้มันจำรูปเป็นเส้นตรง
อ
พอไอ้ส่วนโค้งมันเจอน้ำร้อนมันก็จะต้องพยายามตรงใช่ไหมฮะ
อ๋ออ๋อ
พอตรงก็ผลักตัวเองดีดออกมาหมุนไปเรื่อยเลยกลายเป็นเครื่องจักรความร้อนเราเรียกพวก
โถนะ
คุณพานุพงศ์คุณไม่ผิดหรอกค่ะน้ำมันไม่ร้อนค่ะ
นี้เป็น
โอเคค่ะโอเคเราเข้าใจค่ะ
และ อาจารย์ก็ไม่ทำก่อน ปล่อยให้มันเย็นแล้วมาทำ
เมื่อกี้เราก็ลืมทำก่อนนะครับ
ลืมครับ
เอ๊ะอาจารย์เดี๋ยวถามนิดเดียวที่อาจารย์บอกว่ามันอะไรนะจำรูปใช่ไหมคะแล้วแต่ละเส้นมันจำรูปยังไงอะคะว่ามันจะเป็นรูปไหนอะค่ะ
ใช่ฮะ ครับ แต่ละเส้นเนี่ย เราอยากให้มันจำเป็นอะไรนะฮะเราก็เอาไปจริงๆมันมีเงื่อนไขของการจำอยู่ว่าอย่างตัวนี้ฮะ
อันนี้จำแบบเป็นสปริง
อันนี้เป็นสปริงครับจำเป็นสปริงเราไปอบที่อุณหภูมิสูงๆเพื่อให้มันจำรูปร่างตัวเอง
ดึงเลย
ดึงเลยฮะ
ดึงคุณจอมขวัญดึงให้มันยืด
ครับ
อาจารย์กล้าให้ดึงแบบให้ตรงเลยไหม
ได้เลยครับถ้าดึงได้ฮะ
ดึ
โอเคฮะ
งระวังดีดเข้าหน้า
เอาละ
เดี๋ยวดีดเข้า
เฮ้ย
ชิ้นนั้นก็แค่ประมาณ
หน้าครับ
40,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับจอมขวัญ
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
แล้วยังไงฮะ ได้ยังไงอาจารย์
จุ่ม
จุ่มน้ำร้อนดูฮะ
แล้วก็จุ่มในน้ำร้อน
ครับ
มันไม่ร้อนนะเอ้ย
ร้อนฮะ
โอ
อุ๊ย
ร้อนฮะ
้กลับมาเป็นสปริงเหมือนเดิม
ค่ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
โอ้โห
อย่างนี้ถ้าเป็นมาดามแบบไปอ่ะ
นี่สินะน้ำยังร้อนนะฮะ
โอ๊ย ร้อนค่ะคุณพี่อุ้ยตกใจ
แสดงว่าจริงๆมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ปรับใช้เป็นได้หลากหลายมาก
โอ้จริงๆตอนนี้มันจด patent ด้วยชิ้นงานตัวนี้นะครับปีหนึ่งประมาณ150ชิ้น
อืม
ก็คือเขาใช้ในรอบร่างกายเรานะฮะจริงๆไม่ใช่แค่การแพทย์เนี่ยมันใช้ในวัสดุอิเล็กทรอนิกส์
อืม
กล้องถ่ายรูปเล็กๆที่เราเห็นกันสมัย
เอา
เออเออเออ
ใหม่อะฮะ ไอ้ฝาเปิดปิดกล้องมันทำงานยังไงมอเตอร์มันไม่น่าจะเล็กลงขนาดนั้นได้เนี่ยจริงเขาใช้วัสดุฉลาดในการเคลื่อนที่
อ๋อ
ในเจ้าตัวกลไกต่างๆกรอบแว่นตาครับที่เขาบอกว่ามี
แว่นตาใช่ไหมครับ
แว่นตาด้วย
รุ่นที่เหยียบเท่าไหร่มันก็ไม่แตกอะฮะที่มันไม่งอ
เหรอ
ก็ใช่แบบนี้เหมือนกัน
ก็คือตัวนี้ครับ
ใช่ครับ
วัสดุฉลาดคืนรูปอะไรนี่นะฮะ
วัสดุจำ
ใช่
ค่ะ
รูปครับ
จำรูป
จำรูป
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยฮะ
อ๋อค่ะ
น่าสนับสนุน
อืม
นะฮะน่าสนับสนุนให้เดินหน้าต่อไป
ก็คิดว่าจะทำให้ถึงขั้น commercial ให้ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าถ้ามีคนเอาไปใช้จริงเนี่ยคงได้ประโยชน์จากงานนี้ครับ
ครับ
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 อืมค่ะ
สุดยอดฮะนี่นะฮะ
น่าชื่นชม
ตกลงคุณพานุพงศ์มาเทน้ำร้อน
เอาละฮะ
<laughs> ไม่หมุนด้วย
กลับมาแซวฉัน
แถมไม่หมุนด้วย
เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาใหม่
ค่ะ
คราวหน้ามาใหม่พร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่
นวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
ๆวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะ
ขอบคุณ
ขอบคุณทั้ง
ครับอาจารย์พานุ
มากครับสวัสดี
สองท่านนะคะ
พงศ์ครับ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ Amazing ค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่จำรูปนะคะสวัสดีค่ะ
นักวิจัยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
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 chaokhaokhonCH ข่าวเช้า